ลองฟังดูค่ะเผื่อเป็น guideline นะคะ อาจารย์ขอพลังงานไพ่จากไพ่ญาณโลกให้ท่านสัก3ใบนะคะ เรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับดวงท่านค่ะ ใบที่1นะคะบอกว่าดวงสมพงษ์ค่ะ ท่านจะเจอไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหุ้นส่วน เพื่อนร่วมงานอะไรก็ตามที่มันสมพงษ์กันเข้ากันได้ช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำจุนซึ่งกันและกันนะคะ แต่นั่นแหละค่ะไพ่อาจจะยังบอกว่าท่านอาจจะยังมีเจ้ากรรมนายเวรตามขอส่วนบุญอยู่นะคะ ท่านควรที่จะต้องทำบุญนะคะ เพื่อที่จะให้เขาปลดล็อกตัวท่านนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีกรรมจากการทำแท้งนะคะ ให้ทำบุญโดยการบวชเลยค่ะ อุทิศบุญให้เขาและท่านจะปลดล็อกตัวเองได้นะคะบางท่านจะมีอาการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ตลอดนั่นน่ะ ภาพเนี่ยนะเขาเกาะอยู่อะค่ะแก้ดวงนิดนึงแล้วจากนั้นใบที่3ท่านได้ไพ่บอกว่ามองเห็นช่องทางเห็นไหมฮะท่านจะเห็นช่องทางทำมาหากินมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาทันทีเลยค่ะขอให้โชคดีค่ะ